สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับรายการ Cyber ที วี กันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับในเทปนี้ฮะจากความเดิมนะที่ทางคุณบอยเคยให้คำมั่นสัญญาว่าในสัปดาห์นี้ความจริงเราจะต้องมารับชมรีวิว smartphone Windows Phone แปด ตัวสุดท้ายที่ทีมงานได้รับมาในช่วง สองถึงสาม สัปดาห์นี้นะฮะกับ Samsung Ativ S นะฮะวันนี้ผมจะขอมาคั่นคุณบอยเล็กน้อยนะฮะพอดีผมเพิ่งได้รับรีวิวได้รับตัว os ตัวใหม่ดีกว่า ได้รับ os ตัวล่าสุดที่ตอนนี้ยังอยู่ในสถานะเป็น beta อยู่เลย ยังเป็น prototype เป็นตัวสำหรับ Developer ที่ชื่อว่า Mozilla Firefox os นะครับผมมาทดสอบให้ทุกท่านได้ชมกันนะฮะอ่ะเราว่าหลายคนอาจจะยังสงสัยว่าเจ้า Mozilla Firefox os มันคืออะไร ชื่อ Firefox หลายคนก็คงรู้จักนะฮะ หรือหมาจิ้งจอกไฟที่เราคุ้นเคยกันดีกับตัว Web Browser นะฮะที่อยู่บน Windows บน Mac วันนี้ฮะ Mozilla ได้คิดปรับปรุงพัฒนาเจ้า Firefox เนี่ยให้มันเป็นตัว os ระบบปฏิบัติการบน smartphone โดยยึดเขาเรียกอะไรยึดคอนเซปต์ก็คือจะทำให้เป็น os ราคาประหยัดนะฮะ เพราะว่าตัว os ตัวเนี้ยแอปทุกตัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการรันตัว os เองจะทำผ่าน เอช ที เอ็ม แอล ห้า ทั้งหมด เพราะฉะนั้นก็พูดง่ายๆคือตัว Firefox เนี่ยมัน Firefox os เนี่ยมันจะเป็น Open Platform มาตั้งแต่กำเนิดเลยใช่ไหมฮะคล้ายๆ Android แต่จะอิสระกว่าตรงที่มันไม่ต้องใช้ เอ พี ไอ ในการพัฒนาแอปนะฮะ ตัวนี้คือถ้าเกิดคนใดทุกคนอ่ะถ้าคุณถ้าเกิดคุณรู้จักวิธีการเขียนซอฟต์แวร์รันบน เอช ที เอ็ม แอล ห้า คุณสามารถทำซอฟต์แวร์ให้กับตัว Firefox os ได้ทันที แน่นอนว่าการที่มาของ Firefox os จะทำให้เกิด smartphone ราคาประหยัดใช่ไหมฮะเพราะว่าด้วยความที่ทุกอย่างมันเป็นระบบเปิดหมด ระบบเสรีหมด คุณสามารถพัฒนาแอป เอช ที เอ็ม แอล ห้า ได้อย่างง่ายๆนะครับ แล้วก็แน่นอนตามข่าวที่เราได้ยินมาล่าสุดก็เดือนมกราคมทางทาง Mozilla จะเปิดตัวเจ้า smartphone ที่รันด้วย os Firefox เนี่ยอย่างเป็นทางการแล้วนะฮะ ไม่แน่ใจว่าเริ่มที่ประเทศอะไรก่อนผมจำข่าวไม่ได้ แต่ราคามันเนี่ยน่าสนใจมากเพราะว่าราคามันไม่น่าสูงกว่า ห้าพัน บาท แน่นอนว่ามันคงจะต้องเอามาสู้กับตลาด feature phone อย่างแน่นอน แล้วก็คงจะตอกฝาโลงพวก feature phone ที่ตอนนี้กำลังยึดตลาดระดับล่างอยู่ได้อย่างแน่นอนครับ เพราะว่ายังไงเจ้า Firefox os เนี่ยมันก็มีดีกว่า feature phone อยู่แล้วอ่าแล้วเดี๋ยววันนี้นะฮะเราก็ได้รับตัว beta ของมันมา ซึ่ง beta เนี่ยไม่ได้รันบน smartphone หรืออะไรทั้งสิ้นนะฮะ มันรันบนเครื่อง พี ซี บนเครื่อง Mac ที่อยู่ด้านข้างของผมเนี่ยฮะ แน่นอนครับ ก็เดี๋ยวเราลองไปดูกันฮะว่ามีอะไรน่าสนใจบ้าง เดี๋ยวนี้เราจะมาเจาะลึกทุกๆขั้นตอนนะฮะ ทุกๆรายละเอียด แน่นอนว่าอาจจะมีบางฟังก์ชันฟีเจอร์ที่ยังใช้งานไม่ได้ เพราะว่าเนื่องจากก็อย่างว่าฮะมันรันบนบน พี ซี มันไม่ใช่ smartphone เรื่องของ touch เรื่องของอะไรมันอาจจะยังมีปัญหาอยู่ แต่ยังไงวันนี้เราจะพาทุกท่านไปดูในภาพรวมก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวพอเดือนมกราคมเดือนกุมภาทีมงานมีโอกาสได้รับเจ้า smartphone ที่รันด้วย Firefox OS มาอีกครั้งหนึ่งก็จะเอามาทดสอบอย่างละเอียดให้รับชมกันครับ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเราลองไปติดตามรับชมรายละเอียดปลีกย่อยของ Mozilla Firefox OS กันเลยครับ อ่ะก็ตัดกลับมาที่เครื่อง Mac นะครับ เดี๋ยวเราจะพามาดูตัว Firefox OS กันนะฮะว่าจะทำงานยังไง อ่า เดี๋ยวเรามาเข้ากันเลยครับปึ๊บ ที่เห็นโหลดเร็วๆอย่างนี้นะฮะ ไม่ใช่เลยนะ มันทำงานบน พี ซี มันก็เลยเร็วฮะ อันนี้คือหน้า Lock Screen นะฮะ หน้า Lock Screen มันก็จะสามารถที่จะ slide to unlock ได้นะฮะ มันเกิด Black Screen อันนี้เป็นปกตินะฮะสำหรับตัว prototype โอเค ขออีกรอบหนึ่ง ก็เนี่ยฮะ เมื่อเราเลื่อนปาดนิ้วขึ้นมาเนี่ยก็จะมีให้ปลดล็อกกลับเข้าสู่โหมดกล้อง เราก็เลือกปลดล็อกครับ มันก็จะเข้าสู่หน้า หน้า Home Screen นะฮะ Home Screen มันก็คล้ายๆ Android มั้ยถ้าคุณคุณสังเกตดูเหมือน Android เลย แต่แบบว่ามันจะมีความพิเศษนิดนึงก็คือตรงที่ว่าหน้ามันจะถูกล็อก คือคุณไม่สามารถเพิ่ม widget หรือลูกเล่นต่างๆเหมือน Android ได้ เพราะว่าคุณอย่างที่ทราบกันดีนะฮะ แล้วก็น่าจะมีคนน่าจะหลายคนน่าจะติดตามข่าวนะว่าตัว Firefox OS อะมันใช้ ซี พี ยู ต่ำ มันเป็นโทรศัพท์ลดต้นทุนนะฮะ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดเราติดตั้ง widget อะไรไปมันก็คงจะหนักเครื่องนะฮะ และด้วยความที่เขาอยากจะให้ใช้งานง่ายแบบ iOS เหมือนของ Apple ฮะ เพราะฉะนั้นรูปแบบมันก็เลยจะเป็นลักษณะแบบ fix ตายตัวทั้งหมดนะฮะ ไอคอนไอคอนอะไรอย่างนี้มันก็จะจัดอะไรไม่ค่อยได้มากเท่าไหร่นะฮะ แต่ความพิเศษของ Firefox OS ก็คือทุกอย่างทำงานบน เอช ที เอ็ม แอล ห้า นะฮะ มันก็เลยจะอิสระในการที่จะพัฒนาแอป หรืออะไรก็ตามมันก็จะเหมือน Open Platform ทั่วๆไปครับผมอันนี้หน้า Home Screen นะฮะ จะเห็นว่าตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของวันที่เวลาอะไรอย่างเงี้ยครับ มันก็จะเลื่อนไม่ได้ แล้วก็เป็น wallpaper สามารถเปลี่ยนได้ด้วยวิธีการแตะหน้าจอค้างไว้ ในที่นี้คือกดเมาส์คลิกซ้ายค้างนะฮะ เนี่ยก็เลือก wallpaper แล้วก็จะเปลี่ยน wallpaper ได้ ด้านล่างตรงนี้ก็จะเป็นไอคอน โอ้ เดี๋ยวแป๊บนึงฮะ โทษที ด้านล่างนี้จะเป็นไอคอน ไอคอนที่ตายตัวมาเลย ปรับแต่งอะไรไม่ได้ ก็คือเป็นในเรื่องของการเข้าไปสู่โหมดโทรศัพท์ Message อันนี้ก็เป็น Contact แล้วก็เป็น เป็น Web Browser Firefox ของเรานั่นเองนะฮะ ที่เราคงได้เคยใช้กันใน Android iOS กันแล้ว และอีกส่วนหนึ่งก็คือ Notification Center นะฮะ ถ้าเราจะเห็นว่าด้านบนน่าจะเป็น Status จะเป็นแถบบอกแบตเตอรี่บอกวันที่ใช่ไหมฮะ เราสามารถเลื่อนลงมาได้ จะเป็น notification center นะฮะ ตรงนี้ก็จะมี clear all เหมือนของ Android เลย ถ้าเกิดเราไปแล้วมี message มีอีเมลอะไรเข้ามา มันจะขึ้นในส่วนบนนี้นะฮะ ซึ่งขึ้นขึ้นมาแล้วกดเคลียร์ได้ อ่า แล้วก็นี้ในส่วนด้านล่างก็จะเป็นแถบเหมือนแถบคีย์ลัดในการปิดเปิดระบบตัวเครื่องบางบางฟังก์ชัน ก็คืออย่างเช่นเรื่อง Wi-Fi นี่ Data Internet นะฮะ Bluetooth รูปใบไม้นี่เป็น Power Save Mode นะฮะ แล้วก็รูปประแจรูปไขควงนี้ก็จะเป็นการเข้าสู่โหมด Setting ของตัวเครื่องนะฮะ โอเค เห็นไหมเหมือนเหมือน Android เลย เราเลื่อนลงมาปั๊บ ถ้าไม่ใช้ก็เลื่อนเก็บกลับไป ส่วนในส่วนเข้าของแอปพลิเคชันนะฮะ เราใช้วิธีการปาดนิ้วนะฮะ ในที่นี้ก็คือการคลิกเมาส์ขวาลากไปซ้ายนะฮะ มันก็จะเข้าสู่หน้าแอปพลิเคชัน โดยที่มัน default มากับตัวเครื่องเลยก็จะมี Camera Gallery เอฟ เอ็ม Radio นะฮะ แล้วก็ Setting Marketplace Marketplace แล้วก็ Maps เนี่ยฮะ Calendar Clock Close Control นะฮะ อืม Cross Control โทษที Email Music Video Calculator นะฮะ ตรงนี้ไม่เกี่ยว อันนี้อาจจะไม่มีในตัวจริง ด้านหลังหลังนี้ก็ไม่เกี่ยวนะฮะ เป็นแอปที่ผมที่ตัวตัว beta ตัวนี้มันมันมันมีมาให้ แล้วผมติดตั้งเพิ่มไปด้วย อ่าเดี๋ยวเรามาดูในส่วนรายละเอียดกันเลยดีกว่านะครับ ก็สำหรับส่วนแรกหน้า Home Screen นะฮะ เมื่อกี้เราพูดถึง Notification Center Status Bar แล้วก็การเข้าแอปไปแล้ว ความจริงการเข้าแอปเราสามารถที่จะมีการเลื่อนจากซ้ายมาขวาได้ด้วยนะครับ ในส่วนนี้ก็จะเป็นที่เขียนว่า everything อันนี้ก็จะใช้ในการค้นหาแอปพลิเคชัน เห็นไหมฮะ ให้ค้นการค้นหาแอปทั้งหมดได้เลย ก็สามารถที่จะค้นหาเสร็จแล้วก็ติดตั้งได้ แต่ตอนนี้คือมันยังกดอะไรไม่ได้ เพราะว่าแอปเหล่านี้ยังไม่เสร็จฮะ คงต้องรอเครื่องวางจำหน่ายจริงๆก่อนน่าจะใช้โหมดนี้ได้ เนี่ยอะไรอย่างเงี้ยฮะ อืม ก็คล้ายๆตัวระบบ Search ใน Android iOS ที่เราเราปัดไปทางด้านซ้ายมันจะมีขึ้นมานะครับผม ส่วนอันนี้มาไล่กันเลยทีละตัว อันนี้ก็เป็นของโทรศัพท์ อันนี้เป็น pad numpad นะฮะ ก็จะกดโทรไปไหนแล้วนี้กดไม่ได้ คือกดได้ตัวเลขไม่ขึ้นเพราะมันไม่ได้ มันไม่ใช่ smartphone นะฮะ เนี่ยก็จะเพิ่ม contact ได้ กดไม่ได้อีก อันนี้ก็จะเป็น history ในเบอร์โทรที่เราโทรนะฮะ ก็ปาดเลื่อนขึ้นมาได้ อ่า อะไรอย่างเงี้ยปุ๊บ อันนี้ก็จะเป็นส่วนของ contact แล้วก็กดเพิ่ม contact ได้ฮะ อันนี้ก็จะเหมือน น่าจะเหมือน smartphone ที่เราคุ้นเคยกันหมดเลยนะ ผมว่า คือ Firefox ก็ทำมาได้ดีมากนะ ทำมาทีหลังเขาแต่แบบว่าพยายามจะใช้แบบ เหมือนกับแบบว่าผู้ใช้คุ้นเคยกับระบบยังไงอะ Firefox ก็จะพยายาม port ไปแบบของ Android มานิดของ iOS มาหน่อย มาตัดปรับแต่งอะไรจนมันนั่นแหละ ยังเป็นความคุ้นเคยเดิมๆที่ผู้ใช้ในยุคนี้น่าจะคุ้นเคยกันดีเนี่ยเห็นไหมในส่วนของ Contact มันก็จะมีสามารถใส่รูปได้ใส่ชื่อโทรศัพท์อะไรอย่างเงี้ยแน่นอนว่า สิ่งเหล่านี้ feature phone ทำไม่ได้อะใช่ป่ะ เพราะว่า feature phone มันยังต้องใช้ปุ่มกดอยู่เลยลำบากอย่างเงี้ยคุณใช้หน้าจอสัมผัส คุณก็พิมพ์ได้อีเมลอะไรเงี้ยฮะ นี่ก็กลับมา numpad เหมือนเดิม โอเค นี่ก็จะเป็นคร่าวๆของตัว phone นะฮะ ผมขอกลับไปก่อน ลองกลับปึ๊บ อ่ามาในส่วนของ Message นะฮะ Message ตัวนี้ก็เหมือนเดิมฮะ มันก็คล้ายๆโทรศัพท์อื่นๆ ก็สามารถที่จะเพิ่ม เพิ่มเบอร์โทรศัพท์ใส่เบอร์อะไรเงี้ยไปได้ แล้วก็พิมพ์ Message ลงไป ตอนนี้นี่คีย์บอร์ดมันยังยัง default มีแค่ภาษาอังกฤษกับพวกภาษาบางประเทศเท่านั้นนะฮะ ประเทศภาษาไทยไม่มีแต่มันสามารถอ่านภาษาไทยได้ด้วยตัวมันเองอยู่แล้ว ครับผม ส่วนนี้ก็ Message ไม่มีอะไรนะครับ อ่า มาในส่วนต่อไปนี้ก็จะเป็น Contact Contact ก็เมื่อกี้เข้าไปดูแล้ว ขอข้ามไปเลย อ่ามาดูในส่วนของ Web Browser นี่ก็เป็น Firefox built-in มาไหมฮะ มีส่วนของแท็บอยู่ด้านนี้ กดปุ๊บ มันก็จะเป็นแท็บเรียกขึ้นมานะครับ ข้างบนสามารถพิมพ์ชื่อเว็บได้ เข้าเว็บทั่วๆไปได้หมด Manager แต่ไม่อ่านแฟลชนะฮะ จะรองรับแค่ เอช ที เอ็ม แอล ห้า กับพวกสคริปต์บางตัวเท่านั้นนะครับ นี่ก็คือหน้าเว็บ อ่า เนี่ย ก็สามารถเลื่อนได้ นี่อาจจะเลื่อนลำบากหน่อย เพราะว่ามันไม่ใช่หน้าจอสัมผัส ไอ้ที่ขึ้นขึ้นมานี่ก็คือเหมือนเราเรียกใช้ Data ฮะ มันก็จะขึ้นมา ปกติมันต้องเป็นรูปเสาสัญญาณนะฮะ แล้วเขียนอาจจะเป็น H อะไรอย่างเงี้ยก็ว่าไป เนี่ยผมเข้า Rado เงี้ย ก็จะเป็นลักษณะแบบนี้ หน้าตา ทำ favorite ได้นะฮะ แล้วก็มีแท็บ อ่า อ่า อย่างเงี้ย เลือกข่าว เข้ามาได้ อืม นี่จะทำงานผิดพลาดเล็กน้อย เห็นไหมครับ ภาษาไทยมันอ่าน อ่านได้อยู่แล้วนะฮะ ตาม Firefox เราก็ปกติมันก็รองรับภาษาไทยอยู่แล้ว เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็อ่านได้ครับผม อ่า โอเค ถ้าสังเกตดูนะฮะ เมื่อกี้เราปิดแอป มันเหมือนมันไม่ได้ปิดนะ มันเหมือนทำงาน multitasking อยู่ ใช่ครับ มันมีระบบ multitasking background tasking ต่างๆ ด้วยนะฮะ วิธีการจริงแล้วเกิดอยู่ใน smartphone แล้วก็คือกดปุ่ม Home ค้างเอาไว้ ปึ๊บ เห็นไหมฮะ มันก็จะขึ้นมา เราสามารถที่จะ switch แอปที่เราใช้งานได้ กด Home ค้างเอาไว้ ปึ๊บ อ่าอาจจะเป็นบั๊กนิดนึง อ่า เห็นไหมฮะ switch ได้ โอ้ ตรงนี้ถือว่าเจ๋งมากเลยฮะสำหรับ ถ้าเป็น smartphone ราคาประหยัดจริงๆนะ ไม่เกิน ห้าพัน แล้วทำอย่างนี้ได้ผมว่า work พอสมควรเลย ครับผม เนี่ยก็ประมาณนี้ครับ อ่า มันจะไม่ปิดเห็นไหมฮะ มันจะเก็บเอาไว้ในเป็น background ทำงาน อ่า เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของแอปพลิเคชันภายในกันบ้างนะฮะ อ่า ในส่วนของ Camera ก่อนเลย อันนี้ก็คือเป็นจอมืดๆ เพราะมันยังใช้งานอะไรไม่ได้นะฮะ ในส่วน Camera มันก็แน่นอนนะถ่ายวิดีโอถ่ายภาพนิ่งได้ แล้วตรงนี้ก็เรียกแกลเลอรี่ขึ้นมา สำหรับแกลเลอรี่ ก็ลองดูสักรูปหนึ่งแล้วกัน รูปนี้เราจะเห็นว่าในแกลเลอรี่มันก็จะสามารถที่จะ อันนี้คืออะไรเอ่ย อันนี้ก็สามารถ edit รูปได้ไหมฮะ แต่ตอนนี้มันไม่ขึ้นรูปมา นั่นแหละฮะ เราจะพูดไปคร่าวๆก่อนแล้วกัน เพราะมันอาจจะเป็นบั๊ก ก็สามารถปรับเพิ่มแสงได้นะฮะ crop รูป crop รูปได้ เนี่ยจะ crop อัตราส่วนเท่าไหร่ก็ได้ สองต่อสาม สามต่อสอง หนึ่งต่อหนึ่ง อะไรอย่างนี้ได้ ใส่เอฟเฟกต์รูปได้ เห็นไหมฮะ อันนี้จะมีโชว์เอฟเฟกต์ด้วย ใส่กรอบรูป โอ้ ครบเครื่องครับ ผมมองว่าอย่างนี้ ครบเครื่องพอสมควร สามารถแชร์ ณ ตอนนี้ยังไม่มี Facebook นะฮะ อาจจะมีแค่เพียง Twitter แล้วก็ Image Uploader คล้ายๆของ Nokia อยู่นะครับผม Send to Bluetooth ได้ไปอีเมล อะไรอย่างนี้ได้ Twitter แชร์เห็นไหมฮะ ก็กดสมมติเรากด Twitter แชร์ มันก็จะเข้าไปสู่ แอป Twitter แล้วก็พิมพ์ แล้วก็ กดแชร์ได้ครับผม แกลเลอรี่กี่เราดูไปแล้ว แล้วก็ เอฟ เอ็ม Radio อันนี้ก็ผมเชื่อว่าเจ้า smartphone Firefox OS คงจะมี เอฟ เอ็ม ติดมาให้เรียบร้อยเลยนะฮะ อย่างจากที่เห็นเราก็สามารถที่จะ หมุนคลื่นได้ไหมฮะ หมุนปุ๊บปุ๊บไปอย่างเงี้ย กด favorite คลื่นที่เราต้องการได้ อ่า ครับผมก็ น่าสนใจ มาส่วน setting setting นี่เหมือน Android เลย เหมือนโคลน Android มาเลย เข้ามาหน้าแรกก็เป็น Network Network ก็สามารถที่จะเปิด Airplane Mode ได้ จี พี เอส Wi-Fi เห็นไหมฮะ Call ปรับ พวก Cellular มี Internet Sharing ด้วยนะฮะ โอ้ มี Wi-Fi ทำ Wi-Fi Hotspot ได้ โอ้โห นี่ผมว่า ไม่ธรรมดา นี่ต้องพูดกันตามตรงเลยไม่ธรรมดาจริง Sound ก็จะปรับเสียงเพิ่มเปลี่ยนอะไรอย่างนี้ได้ครับผม Notification เห็นไหมฮะ ก็ จะโชว์อะไรยังไงก็สามารถกดได้ ภาษา ณ ตอนนี้ยังมีแค่นี้ครับ ฝรั่งเศส สเปน ภาษา ยู เอส อังกฤษเนี่ยมีแค่นี้ อนาคตผมว่าเดี๋ยวเรามีประเทศไทยแน่นอน เพราะความจริงแล้วต้องบอกตรงๆว่าเจ้า Firefox OS เนี่ยเขาต้องการจะวางขาย ในประเทศที่กำลังพัฒนาจริงๆฮะ ประเทศที่งบน้อย แม้กระทั่งจะซื้อ Android สักเครื่องหนึ่งก็ยังไม่สามารถซื้อได้ ครับผม อืม มีส่วนของ Phone Lock SIM เห็นไหมฮะ แล้วก็ App Permission เป็นการอนุญาตในการเข้าถึงแอปต่างๆนะฮะ ห้ามติดตาม อันนี้มาจาก Firefox ก็มาอยู่ใน ตัว os ก็ยังมีนะฮะ โอ้ เนี่ยครับ ก็จะหลักๆคร่าวๆคล้ายๆ Android เลยเห็นไหม โอเค เรากลับมาก่อน มาส่วนของ Marketplace นะฮะ ในส่วนของตลาดซื้อขายแอปพลิเคชัน แน่นอนอย่างนี้ smartphone จะเป็น smartphone จะขาดเรื่องของ store ไม่ได้ ตัวนี้ก็มีฮะ โดย store มันก็จะตอนณตอนนี้จะลิงก์กับ Firefox Marketplace อยู่นะฮะ ซึ่งเราสามารถที่จะ โดยแอปพวกนี้ซึ่งเป็นแอปที่รันบน เอช ที เอ็ม แอล ห้า ทั้งหมดนะฮะ เราก็สามารถที่จะกดเข้าไปในส่วนของแอปได้ ถ้าเรากดเข้าไปเสร็จเราจะเห็นว่าลักษณะการวางหน้ามันจะเหมือน Google Play Store ผสมผสม iOS ผสม Apple Store เอ้ยผสม App Store ของ Apple นิดหน่อย อ่า เห็นไหมฮะ อย่าง Twitter เงี้ยเราก็เลื่อนลงมาก็จะเป็นส่วนของไอ้ screenshot ของแอปนะฮะ มีคอมเมนต์ มีอะไรอย่างงี้ แล้วก็สามารถที่จะกดดาวน์โหลดแอปได้ อ่า ตัวนี้อาจจะมีปัญหา ตัวตัวนี้ อ่า เห็นไหมฮะ กดแอปแล้วกด install ได้ปกติ มันก็จะมาอยู่ในส่วนนี้ ขึ้นมาแล้วเนี้ย ถ้าเราจะลบแอปเราทำยังไงก็กดค้างที่ไอคอนฮะ ตรงนี้จะคล้ายๆ Android เห็นไหมฮะ แต่การกระพริบของแอปมันเหมือน iOS โอ้โห ผสมผสานกัน ผมว่าลงตัวดี อยากจะลบก็กดลบเลยฮะ นี่ ไม่ต้องไปเข้าไปแอปพลิเคชันใน setting อะไรให้วุ่นวาย กดลบตรงนี้ หายทันทีครับ อ่า นะครับผม ก็จะประมาณนี้ครับ ในส่วนของ Maps นะฮะ Map ตอนนี้รู้สึกว่าจะใช้ในตัว Here ของ Nokia อยู่ อันนี้ผมไม่ทราบนะว่าจริงๆแล้วมันไม่น่าจะเป็นตัวนี้นะ แต่ณตอนนี้มันอาจจะดึงๆมาใช้ก่อน ก็อันนี้ก็คงคล้ายๆกันนะฮะ ไม่มีอะไร ตอนนี้ก็โชว์อะไรไม่ได้อยู่แล้ว มันจอขาวขนาดนี้ โอเคครับ อ่า ดูก่อนที่เราจะไปทดสอบเรื่องการเล่น เอช ที เอ็ม แอล ห้า เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของแอปที่เหลือกันก่อน Calendar Calendar มีน่าสนใจฮะ Calendar ก็เหมือนใน iOS ผสม Android สามารถที่จะกำหนดอีเวนต์ได้ว่ามีอีเวนต์สำคัญอะไรก็พิมพ์ลงไปได้นะฮะ เนี่ย สามารถที่จะดูได้ โน้ตลงไปเลยว่าวันนี้เราจะทำอะไร เวลาเท่าไหร่อะไรยังไง จะเตือนแบบทั้งวันไหม ก็ทำได้นะครับ อืม ค้างไปนิดเล็กน้อย มันค้างเล็กน้อย ส่วนของนาฬิกา นาฬิกานี้ก็เหมือนเดิมฮะ โอ้ เข้ามาในหน้า alarm นี่อาจจะคนที่ใช้ iOS อาจจะคุ้นเคยนะฮะ เพราะมันใช้เทคนิคการเลื่อนขึ้นเลื่อนลงอย่างนี้เลย ถ้าเกิดนิ้วก็ปาดปุ๊บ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  เป็น เอ เอ็ม พี เอ็ม อะไรอย่างนี้ ตั้ง alarm จะมีการเตือนซ้ำไหม อ่า ตั้งเสียงปลุกได้ เนี่ย ว่าจะเอาเสียงได้ยังไง อะไรอย่างนี้ฮะ ดูเสียงมันประหลาดประหลาดดี ครับผม อืม อันนี้ในในส่วนนี้นะฮะ Cost Control อันนี้มันก็จะเป็นในส่วนของการ ความจริงมันจะเป็นส่วนของการปรับ เหมือนก็จะกำหนดเรื่องของ Data Usage Internet Data แล้วว่าจะให้ใช้ระดับนี้ระดับนี้เพื่อไม่ให้ไปเกิดอาการแบบว่าใช้เน็ตเกิน โดนค่าเน็ตเป็นหมื่นสองหมื่นอะไรเงี้ยฮะ นี่จะเหมือนใน Android ไอ ซี เอส นะฮะ คล้ายๆกันอยู่ครับผม แต่นี้ก็คือใช้งานไม่ได้อยู่แล้ว อีเมล อันนี้น่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่ทดสอบได้เต็มประสิทธิภาพที่สุดสำหรับไอตัวทดสอบนี้นะฮะ เพราะว่าผมสามารถที่จะแอดบัญชี Gmail ของผมลงไปได้ปกตินะฮะ แล้วมันก็จะเรียกจดหมายขึ้นมาได้ เนี่ย เห็นไหมฮะ สามารถอ่านจดหมายได้ ถือว่าใช้ได้ อ่านภาษาไทยได้ค่อนข้างจะเต็มรูปแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ ไม่มีความผิดเพี้ยนอะไรเลย แล้วถ้าเกิดผมอยากจะดาวน์โหลดพวก แต่ตอนนี้ที่ผมทดสอบดูมันจะยังโหลดไอ้พวกไฟล์แนบไม่ได้นะ แต่ผมมองว่าจริงๆแล้วมันอาจจะทำได้ครับผม เนี่ยก็อ่านได้ปกติ ก็ reply ได้เหมือนกัน สามารถที่จะ reply ได้ ติดธงได้ว่าเป็นจดหมายสำคัญอะไรอย่างนี้ลบ อะไรอย่างนี้ได้ฮะ เขียนจดหมายต่ออะไรอย่างนี้ได้ อืม ตรงนี้ก็ถือว่าทำได้ดีครับ เนี่ย Account อื่นๆก็ทำได้นะ Add Account เข้าไปมันก็จะมีส่วนของ Hotmail Account ก็สามารถได้ ตอนนี้จะมีแค่ Gmail กับ Hotmail นะฮะ แล้วก็ถ้าเป็น Other Mail นี่ก็คุณจะต้องรู้เรื่องของการติดต่อกับเซิร์ฟเวอร์ของเมลของคุณด้วยครับผม อ่า ในส่วนของ Music ตอนนี้ใช้อะไรไม่ได้ครับ แต่ถ้าเกิดเราดูจากหน้าตาคร่าวๆ มันก็คงจะคล้ายๆใน Android ก็คือน่าจะโชว์ในเรื่องของหน้าปกอัลบั้มได้นะครับ มีเพลงอะไรอย่างเงี้ย น่าจะประมาณนั้น เรื่องของวิดีโอก็เช่นกันครับ ถ้าเครื่องคิดเลขล่ะ หน้าตาเครื่องคิดเลขเป็นอย่างนี้ แต่การใช้งานดูจะเบสิกไปหน่อยนะครับ ผมไม่แน่นอน ผมไม่แน่ใจว่าตัวจริงแล้วมันจะมีเรื่องแนวนอนแนวตั้งแล้วจะเปลี่ยนเป็นเครื่องคิดเลขแบบ แบบที่มันมีสูตรอะไรอย่างนี้ด้วยหรือเปล่า แต่ตอนนี้มันใช้ได้แนวตั้งอย่างเดียวก็จะเป็นเครื่องคิดเลขมาตรฐานเหมือนกับไอ้ที่ขายร้อยสองร้อยเนี่ยฮะ โอเค ตรงนี้ก็คงไม่พูดฮะ มัน มันไม่อาจจะ มันคงไม่มีในตัว ตัวจริงอยู่แล้ว เพราะมันจะเป็นส่วนของเดฟซะมากกว่า อ่า ในส่วนตอนนี้ก็หมดแล้ว ด้านหลังเราคงไม่ทดสอบ เพราะว่ามัน มันไม่ได้เกี่ยวอะไรกันเลยกับตัวที่จะวางขายครับ อ่ะมาในส่วนเดี๋ยวผมจะลองรันเกมที่มันเป็น เอช ที เอ็ม แอล ห้า สักเกมหนึ่ง อย่าง Duck Shooting เนี่ย ผมก็โหลดมาจากไอตัว Marketplace นั่นแหละ ที่มันเร็วๆนี้ก็เพราะว่ามัน มันเป็น พี ซี นะ คุณอย่า อย่าจะสับสนนะฮะ อ่า เห็นไหม อ่ะก็ถือว่าใช้ได้ครับ เกมมันก็อาจจะยัง พวกแอปอะไรเงี้ยมันก็คงยังไม่ค่อยสมบูรณ์เท่าไหร่นะฮะ อืมเพราะว่าอย่างว่าแหละฮะมัน มันมันยังใหม่อยู่นะณตอนนี้ก็คงยังไม่มีใครพัฒนามากนักนะฮะ ก็คือเหมือนเราเล่น เล่นคล้ายๆใน Google Chrome อ่ะ เราเล่นแอป เอช ที เอ็ม แอล ห้า ที่เขาลงยังไงอ่ะ ในนี้มันก็จะมีคล้ายๆกัน แน่นอนนะเขาคงมี Angry Bird มีอะไรพัฒนาลงมา Cut the Rope อะไรอย่างเงี้ยมันคงจะมาลงแน่นอนฮะ เพราะว่าไอ้พวกเกมที่ผมพูดเหล่านั้นมันมันรองรับ เอช ที เอ็ม แอล ห้า แล้วรวมถึง Facebook นี่แน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ว่าตัวเดือนมกราคุณต้องได้เห็น Facebook อยู่ใน Chrome เอ้ยอยู่ใน Firefox OS ร้อยเปอร์เซ็นต์ อืมครับผม อ่าเนี่ยครับมันก็จะเป็นลักษณะ การทำงานคร่าวๆของตัว Firefox OS นะฮะ ณ ตอนนี้มันก็คงจะ ยังไม่สมบูรณ์แบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะฮะ หลายหลายๆอย่างผมยังไม่สามารถที่จะอธิบายอย่างละเอียด ไม่สามารถที่จะโชว์ให้ท่านผู้ชมทุกท่านได้รับรู้ได้ว่ามันทำงานยังไง เพราะว่ามันก็แค่ยังเป็นตัวเบต้าที่รันอยู่บน แพลตฟอร์มของ Mac บนเครื่อง พี ซี บนเครื่อง Mac ของผมที่สเปคมันค่อนข้างสูง ครับผม มันก็เลยรู้สึกว่าลื่นไหลมาก แล้วก็ ดูแบบไม่ค่อยติดขัดอะไรยกเว้นในเรื่องบั๊กต่างๆเท่านั้นเอง แต่จริงๆแล้ว เมื่อใดก็ตามนะฮะที่เราได้รับตัวเครื่อง ตัว Firefox OS เนี่ยที่มันเป็น smartphone จริงๆมาเมื่อไหร่เราจะคงมารีวิวมาแกะ ให้รับชมกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ เพราะว่าผมมั่นใจเลยเนื่องจากว่านโยบายของทาง Mozilla เขาบอก มาว่า เขาจะเริ่มจำหน่ายในประเทศที่แบบว่ากำลังพัฒนาก่อน ก็คงเริ่มจากพวกลาตินอเมริกันก่อนนะฮะลาตินอเมริกา โดยราคามันก็จะอยู่ประมาณ สามพัน สี่พัน ห้าพัน อยู่ประมาณเนี้ยฮะ ไม่น่าเกินนี้ เพราะว่าเขาต้องการจะจับตลาดระดับระดับล่างสุด ระดับแบบ ระดับระดับแบบ คนระดับล่างสุดนะฮะ แน่นอนว่ามันก็ คงจะต้องรอดูในปีหน้าฮะว่าเจ้า Firefox OS จะเกิดหรือไม่นะครับผม แล้วเราคงได้พบกันอีกครับ